สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ มีประเด็นน่าสนใจมากๆเลยครับที่ มีผู้สื่อข่าวไปถาม ลุงตู่ครับ นายกบิ๊กตู่นะครับคุณวาสนาซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวประจำสายทหารนะครับ ถ้าเธอก็ทำคลิปนี้มา บอกว่า นายกบิ๊กตู่ฉุนทหารถามแพ้เลือกตั้งจะทำยังไง ซัดถามคำถามแบบนี้บ้านเมืองจะได้อะไรขึ้นมา ไปฟังเสียงดูครับ
จะพร้อมอะไรเขาก็เอาครอบครัวผมไปเลือกตั้งผมพร้อมอะไรตั้งหนา
แล้วท่านนายกเตรียมตัวยังไงอะคะ
จะเตรียมอะไรอ่ะ ผมทำ
ท่านนายกเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เตรียมอะไรแล้วผมทำงานมา5 ปีไม่ต้องเตรียมอะไรแล้ว
ก็คือต้องการที่จะอยู่ต่ออีก5 ปี
ผมไม่ได้ต้องการผมไม่ได้ต้องการประชาชนเป็นคนเลือกผม
คิดว่าประชาชนจะเลือกไหมคะท่าน
ผมไม่คิดอะ เรื่องประชาชนก็คิดเอาเอง
นี่ท่านนายกจะไปร่วมกับเวที
ยังไม่ทราบยังไม่ทราบ
พี่ถอยยาวเลยค่ะ เร็วๆเลยค่ะเร็วๆท่านนายกมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ
ความเหมาะสม
เปิดเลยค่ะพี่
ความเหมาะสมถูกกฎหมาย
ท่านนายกค่ะท่านนายกมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ
ผมไม่ได้พูดชนะแพ้สักอย่าง
แล้วถ้าท่านแพ้ท่านทำยังไงคะ
ใครนะใครถามเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ใครคุณคนถามไหม ถามไปตลอดทางไปเนี่ยใคร ไอ้ถามคำถามแบบ
ถามค่ะท่านหนูถามค่ะ
ไม่อยู่กับการเมืองของเธอไปละ
ถามค่ะท่าน
ผลเลือกตั้งจะเป็นของขวัญวันเกิดไหมครับท่าน
นะครับก็ ถามนักข่าวเลย แล้วก็อันนี้คุณวาสนา นาน่วม แล้วก็เธอก็น่าจะโพสต์ไปที่ Facebook ของเธอด้วยนะครับ นี่ฮะ เธอโพสต์ไปที่ Facebook ด้วย นะครับมีแชร์ไป13แล้วก็ล่าสุด เธอโพสต์นี่ครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ขอให้โชคดีนายกบิ๊กตู่ขอบคุณ นักข่าวสายทำเนียบอวยพรวันเกิดต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแนะสื่อปรับตัวเองชี้สื่อพิมพ์คนอ่านน้อยลงหันไปอ่านออนไลน์ขอให้ทุกคนโชคดี นี่ครับ ขอบคุณข้อมูลจากคุณวาสนา นาน่วมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ